บอ
เจอแล้วทุกคนโอ้ยดอกนี้
ส เห็ดปวกยักษ์
บานๆโอ้ยขา ดอกนี้ทุกคน มาแล้วทุกคนโอ้ดอกนี้สวยงามมาก ขาเจออีกแล้วครับทุกคนกำลังสวยเลยครับ
ดอกขาวๆตูมๆ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก็มาพบกับเอกับโนะพาเลาะพาลุยวันนี้มากับพี่สิทธิ์เนาะ
ครับผม
ส่วนสาวเอนั่นก็
เลาะแล้วครับ
เข้าไปเลาะแล้ว
<laughs>
ตามสเต็ปวันนี้เรามากันที่ไหนพี่
ตามส ที่ป่าบ้านคณานะครับตำบล ตาตุ่มอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ครับผม
ค่ะในเช้าวันเสาร์ที่ 20 กรกฎาคม 2567 เนาะ
ครับผม
วันนี้จะมาเห็ดอะไรกันบ้างก็ไปรอลุ้นรอชมกับสาวเอและบ่าวสิทธิ์กันดีกว่าป่ะ
ครับผมไป
มาจ้า หมูแรกแหกมานของเราเนาะไอ้
ครับผมครับผม
เป็นเห็ดตะไคร้โพน
นี่นะครับนี่โอเค
จัดไปไอ้ หมูหนึ่งเลยเนาะ
ลงมาดูเฉยๆนี่ยังไม่ได้เอาถุงมือมาเลย
รีบใช่ไหม
รีบ ไม่คิดว่ามันจะออกเนาะตรงนี้
จากดอกก็นับกันเอาเด้อทุกคนเด้อ
จิงกือก็เริ่มมากินแล้วนะพี่น้องเอ้ย แล้ว โอ้โหจริง
เจ้าของเพิ่น
หอยทาก เจ้าของขอหน่อยเด้อ กำลังสวยเลยเนาะ
จ้ะ
ตูม เนาะมาอีกแล้ว พออีกแล้ว เจออีกแล้วพี่น้อง กำลังสวยเลย
จ้ะ
สวย
ค่ะก็มาต่อกันด้วยเห็ดกอแดงค่ะ
ๆครับผม ทั้งปากกำลังอ่อนๆเลย ตรงนี้อีกหนึ่งดอกครับ ไม้นี่โอ้โหข้างทางเลยนะครับ สวยๆ
ดอกนี้บานแล้ว
สวยเจออีกแล้วครับทุกคน
ค่ะ
ข้างกันอีกหนึ่งดอกครับ
ใช่
ดูขาดูสวย มาเจออีกแบบครับ อีกหนึ่งสีสัน
เป็นเห็ดหลังเขียว
เห็ดหลังเขียวครับทุกคน สองดอกเนาะตรงนี้เนาะ
จ้ะ
ปึ๊บโอ้โห เจออีกแล้วครับทุกคนกำลังสวยเลยครับ
ก็เป็นเห็ดตะไคร้3ดอกงามๆเนาะไอ้
สามดอกงามๆครับ
ทางไหนทางนี้ จุ่มงามๆ
สวยๆเลย
กับดอกบานตรงนี้อีกหนึ่งดอก
ดอกบานดอกบาน
สวยงามจ้า
สวยงามครับนี่ บนโพนเลยครับทุกคน สวยดอกนี้ดอกนี้กำลังไซส์สวยๆเลย
แกงแซ่บๆนะจ๊ะ
แซ่บๆครับผม
บอ
เจออีกแล้วทุกคนโอ้ยดอกนี้
ส เห็ดปวกยักษ์
ปลวกยักษ์ ใครไม่รู้จักเลย ดูก่อน
ต้องงัดลึกๆนะไอ้
โอเค ตัดเลย
จังใดได้บ่
ขุดเอาเลย
วันนี้สาวเอก็เลาะไม่สนใจเราเลยเนาะ
ครับ สบายใจเลยครับตอนนี้ เขาเดินเต็มที่ของเขาอิสระ
ได้ไหม
เป็นคนทำ ทุกคน
ตัดตาแล้ว
ตัดขาดนะทุกคน เสียดาย
ดอกสวย
สวยกำลังอ่อนๆเลย ทุกคน
เป็นเห็ดไข่โพนเหมือนเดิมค่ะ
ปึ๊ด เก็ดไข่
ดอกขาวๆตูมๆ
ดอกนึงสามดอก มีฝั่งโน้นอีกนะเดี๋ยวค่อยไป
จ้ะ
อีกดอกนึง คนละฝั่งกัน ใส่อร่อยเลยเจออีกแล้วครับทุกคน เห็ดเขียว โอ้ยหนอนกิน ครับทุกคน เริ่มบานแล้ว อีกแล้วดอกนี้เน่าละ มาอีกแล้วทุกคนใต้ต้นไม้ ดอกนี้สวยครับ ยังไง ดอกตุ่มๆครับ สวยๆ กินแล้ว คนก็เริ่มลงมาแล้วเนาะ
ทยอยลง
ทยอยลงแล้ว
ช่วงนี้ก็จะเป็นเห็ดหน้าเขียวก่อนเนาะ
ครับ ดอก เจอแล้วทุกคน สองดอก เสียดาย
มาจ้า เห็ดกอแดงอีกแล้ว
กอแดง เห็ดกอแดง
หมู่หนึ่งเนาะอ้าย
หมู่หนึ่ง หมู่หนึ่ง
ทางนี้
เอ้ย กิ้งกือตัวนี้
ทางนี้อีก ฝั่งนู้นอีกสองดอก ตรงนี้อีกหนึ่งจูม
สวย
ตรงนี้สามจูมจ้า
น้อยๆ กำลังขึ้น
จ้ะ ตรงนี้เป็นเห็ดผึ้งข้าวก่ำ
ขาดำๆ กอแดง เห็ดกอแดง
จุ่มน้อยๆ เนาะ ตรงนี้อีก
โอ้ย โอ้ย
แตกแล้ว
แตกแล้ว เสียดายเพิ่น เอาขา
ก็ยังคงเป็นเห็ดกอแดงอีกเช่นเคยนะอ้าย
แม่น แม่น โอ้ ติดราก โอ้ ขาใหญ่เด้นี่
ใหญ่ โอ้ อันนี้เฒ่าแล้ว โอ้ เพิ่นเฒ่าแล้ว
ตาย ตาย ตาย
ไว้เป็นเชื้อ ไว้เป็นเชื้อ
โอ้ย มันเน่าทิ้งทุกคน โอ้ย
มาไม่เคยถึงตรงนี้สักทีนะ ที่ว่ามากับสาวเอนี่
อ๋อ เอาไป มันๆ แล้ว
เป็นเห็ดน้ำหมาก ไม่ใช่เห็ดกอแดง
แต่มันใหญ่มากเนาะ
ดอกใหญ่
ดอกใหญ่
จ้ะ อันนี้
อีกดอกหนึ่งครับ อ๋อ แต่ขามันสวยมากนะ ทางเดินเลย นี่เป็นเห็ดเขียวทุกคน
เห็ดหน้าเขียวหลังเขียวเหมือนเดิม สลับเขียวแดงเขียวแดงอยู่นี่แหละวันนี้
เขียวแดง ก็ดีให้ได้ลุ้นเนาะ
จ้ะ
ดีกว่าเดินไปแล้วไม่เจออะไรอ่ะตรงนี้อีกสองดอกดอกน้อยดอกนึง
อยู่ใกล้ๆกันเนาะ
ใกล้กัน วันนี้ก็ ฝนยังไม่ตกเนาะ
จ้ะ
ลุ้น เดี๋ยวทุกคน เรื่อยๆสองดอกเนาะนี่
จ้ะ ทางนี้อีก
ตรงนี้อีก โอ้ยขาเอาไหม
อ่ะทิ้งไป
ทิ้งไปเนาะเป็นเชื้อ
ไว้เป็นเชื้อ
ดอกนี้ไม่น่าจะแก่พอได้อยู่มั้ง พอได้อยู่ ทุกคนสวยอยู่ อีกดอกหนึ่ง ขายังสวยงามครับ สวยงามครับเป็นเห็ด
เห็ดแดงจ้า
แดงเนาะ เอาขึ้นตรงนี้ นี่เจออีกแล้วทุกคนเป็นเห็ดแดง
เห็ดแดงสองดอกเนาะอู้ขาเอา
โอ้ยขายาวๆขา
ขายุ่ยแล้ว
อยู่
ทางนี้
อีกดอกนึง ปึ๊บบูขามันโป่งๆด้วยนี่
ได้ไหม
ขา
จ้ะ
พี่น้องเจอดงเห็ดเขียวแล้วพี่น้อง
ได้บ่ดอกนี้เนี่ย
โอ้โหดอกนี้
ทรงคือสิเทา
เทา
ทิ้งไป
ทิ้งไปเนาะ
ทิ้งไปทิ้งไปนี่นี่ตรงนี้
เอาดอก
เปิดจ้าเปิดเลยจ้าเอาทางไหน
นี้ โอ้ย มีแต่ดอก บานๆเด้
ทางนู้นอีก
เอาข้างหลังก่อนนะ
ทางนู้น
เอาฝั่งนี้ก่อนก็ได้
อ้อมไปเลย
พี่น้อง
ทางไหน
สวยๆ
โอ้ตรงนี้ดอกเน่าก็เยอะนะ
ดอกเน่าก็เยอะ เสียดายได้เนี่ย ดูอันไหนพอได้ก็เอาเนาะ
ใช่จ้ะ
ดูทุกคน ปึ๊บไว้เป็นอันนั้นต่อ
ไปอ้อมไปข้างหน้าอีก
ดอกนี้
มีดอกยังไง
งามๆเลยเด้อพี่น้อง
กอแดงงามๆจ้า
กำลังสวยเลยครับ
จ้ะ
แข็งๆ
สวยมาก
ดอกบานๆ โอ้โหขา อย่างสวยเลยครับทุกคน ดู
จ้ะ ใกล้ๆกันเนาะ
ใกล้ๆกัน
โอ้อันนี้ตูมงามมาก
ตาม ขา ทุกคนสวย
ตรงนี้อีกจุ่มนึง
จุ่มนึง อึ๊บ โอ้ยเสียดายทุกคน รากมัน ขาด ขา สวยงาม แล้วทุกคน ใต้ใบไม้ ขา สวยมากเลย ดอกตูมๆครับทุกคน ขาไปฝั่งไหน สวย ดอกนี้ เยอะ ไหนแล้วทุกคน ตูมๆ เห็ดเขียวครับทุกคน เริ่มเจอเรื่อยๆครับตอนนี้ เอาแล้ว
อันนี้เป็นเห็ดผึ้งข้าวก่ำ
เจอพวกเห็ดผึ้งแล้วครับ สองดอก อีกดอกน้อยดอกหนึ่ง
ดอกน้อย
แต่ยังไม่เอาหรอก น้อยเกิน ไว้วันหลัง นี่ขาทุกคน
ใหญ่มากเนาะ
สวยเลย สองดอก
สามดอกนะไอ้
สองดอก สามดอก โอ้ เก็บเลยครับ
เก็บไป โอ้ ลมก็เริ่มมาแล้วเนาะ
ลมมาแล้ว
ลมแรงมากเลยวันนี้
สามดอกงามๆ อีกดอกหนึ่ง สองดอก
อีกสองดอก สามดอก
สามดอก
โห นี่ตูมใหญ่มาก
ตรงนี้มีตัวอันตรายนะ
เป็นปลวก
ดอกนี้
ระวังนะ อ้าว
นี่พอ
จ้ะ
ทุกคน เจอแล้ว แต่ว่าเจ้าของที่เขาอยู่ ต้องหยุด นี่ สวยๆครับ ดอก กำลังขึ้นนิดนึง แล้ว แมงกัด เจอแล้วทุกคน ดอกบานเลย สองดอก สวยงามครับ มาแล้วพี่น้อง
เจอเห็ดไข่โพนอีกหมู่นึงนะไอ้
ครับผม กำลังสวยเลย
ยาวไปงานนี้
ไปยาวไปมันหมาน ดอกนี้
ฝั่งนี้อีก
ดอกนี้โพนเดียวนะนี่
โพนเดียวกันเนาะ
โพนเดียวกัน ต่อ โอ้ย ดอกนี้เป็นตางามงาม พี่น้อง ขออนุญาตวางก่อน ดอกนี้เพิ่งบานเอง
หมานจ้า
มาแล้วทุกคน โห ดอกนี้สวยงามมาก
เป็นตูมแบบตูมงาม
ๆ สวยๆ ดอกน้อย จีน้อย จีน้อย สวยงาม ฝั่งนี้
ดีนะมาเจอก่อนนี่ พรุ่งนี้นี่บาน
พรุ่งนี้บานเลย ตูม ทุกคน เน่าทิ้งแล้ว
ไม่ได้เข้ามากี่วัน 3-4 วันแล้ว
3-4 วัน ดอกนี้ทุกคน ขา สวยมาก
มาจ้า ได้เวลาสรุปผลงานของเราในวันนี้กันแล้ว
ครับผม
ก็หมานเห็ดรวมเนาะ
ครับผม
เห็ดกอแดง เห็ดหน้าเขียว แล้วก็เห็ดผึ้งดำ ส่วนตะกร้าใหญ่ฝั่งนี้
เป็นเห็ดขาว
เห็ดขาว เห็ด หรือเห็ดข้าวแป้งนะนี่
ครับผม
เห็ดปวกตาบได้มาดอกหนึ่งงามๆ
ครับผม
ตะกร้านี้ก็จะเป็นเห็ดขาวอีกเช่นกัน
ครับ
โอเค ก่อนจากกันไปในวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เราสองคนกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ